คืนเดือนหงายที่แสงจันทร์ทอประกายเจิดจ้าสาดแสงสีนวลไปทั่วผืนดงเก้งกวางและวัวแดงเดินเลาะเล็มหญ้าไปตามไหล่เขาและทุ่งโล่งจากค่ำล่วงไปจนกระทั่งย่ำดึกก่อนจะพากันบ่ายหน้าลงมาที่ราบลุ่มเพื่อหาแหล่งน้ำกินก่อนที่ดาวประกายพฤกษ์จะขึ้นเด่นณทุ่งโล่งกลางหุบสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ลึกลับที่พ้นหูพ้นตาพรานป่ามาเนิ่นนานแต่ทว่ามันไม่ใช่ครั้งนี้เนื่องจากมีพรานป่าผู้หนึ่งนามว่าพรานหาญหลงเข้ามาในสถานที่แห่งนี้เมื่อช่วงบ่ายของวันนี้หลังจากที่ติดตามเก้งตัวหนึ่งมาจนมาพบเข้ากับสถานที่แห่งนี้สถานที่ที่เต็มไปด้วยรอยเท้าและรอยมูลสัตว์จำนวนมากทั้งเก่าและใหม่เกลื่อนไปหมดเมื่อเห็นเช่นนี้มีหรือพรานหาญจะยอมกลับง่ายๆแม้เสบียงที่เตรียมมานั้นจะเหลือแค่เพียงมื้อเดียวเท่านั้นแต่อย่างไรเสียถ้าหากขัดห้างดักยิงสัตว์ได้สักตัวในคืนนี้มันก็จะถือว่าคุ้มที่จะเสี่ยงเช่นนั้นพรานหาญจึงหาทำเลจัดแจงนั่งขัดห้างโดยได้ใต้ร่มใสต้นไม้แห่งหนึ่งที่พอเหมาะที่กิ่งก้านหนาพอที่จะบดบังสายตามิให้สัตว์ป่าระแคะระคายกับการมีอยู่ของแกหลังจากขัดห้างเสร็จแล้วพรานหาญจึงขึ้นไปนั่งจับเจ่าอยู่บนนั้นตั้งแต่หัวค่ำจนถึงช่วงดึกของคืนนี้เองที่พรานหาญยังคงนั่งจับเจ่ารอเหยื่อเคราะห์ร้ายเข้ามาในทางปืนแม้บ่อยครั้งภายใต้แสงจันทร์นวลเขาเองแลเห็นเงาของสัตว์หลายชนิดที่ผ่านหน้าแต่ทว่ามันอยู่ไกลเกินกว่าระยะหวังผลของปืนลูกซองถึงแม้จะยิงได้ก็เถอะแต่ถ้าหากกระสุนที่ยิงออกเอาไม่อยู่ภายในนัดเดียวก็จะต้องเสียเวลาอีกตามเคย แต่แล้วระหว่างนั้นเองที่พรานหาญกำลังนั่งภาวนาให้สัตว์ใหญ่สักตัวเข้ามาทางปืนและแล้วความคิดนั้นก็เป็นจริงเมื่อแนวป่าทางด้านซ้ายเกิดอาการเคลื่อนไหว พร้อมกับเสียงย่ำเท้าเป็นจังหวะพรานหาญค่อยๆขยับตัวขึ้นนั่งในท่าเตรียมพร้อมอย่างช้าๆเพื่อไม่ให้เกิดเสียงลูกห้างลั่นเผื่อว่าไอ้เจ้าของเสียงย่ำเท้านั้นมันจะตกใจเอาแล้วเตลิดหนีเสียงฝีเท้านั้นดังเข้ามาใกล้เรื่อยๆจนสามารถฟังออกว่านั่นเป็นเสียงย่ำเท้าของสัตว์เท้ากีบและเมื่อเจ้าตัวนั้นมันโผล่พ้นเงามืดของแนวไม้ออกมาต้องกับแสงจันทร์พรานหาญก็ต้องตาลุกวาวเพราะมันคือกระทิงโทนตัวขนาดมหึมากำลังเยื้องย่างออกมาจากราวป่าปากก็ก้มแทะเล็มหญ้าและเงยมองรอบๆเป็นจังหวะตามสัญชาตญาณระวังไพร
ลาบลอยเข้ามาแล้วโว้ยทีนี้ <laughs>
พรานหาญพูดขึ้นในใจด้วยอาการลิงโลดพลางยกปืนขึ้นประทับอย่างระมัดระวังในระยะไม่ถึง10 เมตรนี้กระสุนลูกโดดที่อยู่ในลำกล้องนั้นเอาอยู่แน่นอนแสงจันทร์คืนนี้ลอยเด่นภูมิประเทศเบื้องหน้าลงไปนั้นปรากฏให้เห็นเด่นชัดโดยไม่จำเป็นเลยที่จะต้องใช้ไฟฉายส่องให้เป้าหมายตื่นตกใจปากกระบอกปืนของพรานหาญจับเล็งไปที่ซอกขาหน้าแต่แล้วระหว่างนั้นก่อนที่พรานหาญจะทันได้ลั่นไกออกไปพลันเสียงปริศนาก็ดังขึ้น
อย่านะเว้ย นั่นมันพาหนะของกู มึงอย่ายิงนะไอ้ปราณโชด
ประโยคนั้นทำเอาพรานหาญสะดุ้งตกใจเล็กน้อยแต่ก็ต้องข่มใจไว้เพราะคิดว่ามันอาจจะเกิดขึ้นจากอุปทานที่มักจะเกิดขึ้นได้เสมอกับใครก็ตามที่อยู่ในป่าหรือที่เงียบๆคนเดียวเป็นเวลานานพรานหาญข่มใจสะกดกั้นบรรจงเหนี่ยวไกระเบิดกระสุนออกไปทันทีเพราะขืนชักช้ามีหวังได้ชวดโอกาสล้มกระทิงตัวนั้นลงแน่เสี้ยววินาทีต่อมาเท่านั้น เสียงปืนคำรามลั่นสนั่นไปทั่วทั้งหุบและผืนดงบริเวณนั้นกระสุนลูกโดดพุ่งออกจากปากลำกล้องปืนเข้าซอกขาหน้าของกระทิงเคราะห์ร้ายอย่างแม่นยำจนร่างของมันสะท้านเฮือกเซถลาไป ล้มลงนอนชักดิ้นหายใจฟืดๆอยู่กับพื้น
ไอ้พาละยำกูบอกว่าอย่ายิง
เสียงปริศนาดังขึ้นอีกครั้งมันทำเอาพรานหาญสะดุ้งสุดตัวมองไปรอบๆด้วยใจระทึกเพื่อหาต้นเสียง
นั่นใครอะใครกัน
พรานหาญอุปทานออกมา
กูเป็นเจ้าป่าที่ปกปักรักษาที่นี่ มึงนี่ล่วงล้ำเข้ามาในแดนของกูโดยไม่บอกกล่าวกู ก็ยังพอให้อภัยได้ แต่นี่มึงกลับมายิงพาหนะของกู ทั้งที่กูเตือนมึงแล้วแท้ๆ มึงอย่าคิดได้ว่าจะเอาชีวิตออกไปจากป่านี้ได้
สิ้นประโยคของชายปริศนานั่นลงบรรยากาศภายในป่าทั้งหมดก็เงียบลงอย่างประหลาดสายลมที่พัดเกยเอื่อยอยู่ตลอดนั้นกลับนิ่งสงบทุกสรรพสิ่งนั้นเงียบหายทุกอย่างเกิดขึ้นเช่นนั้นพรานหาญจึงมั่นใจได้ในทันทีว่าตนเองนั้นเจอเข้ากับสิ่งเร้นลับเข้าให้แล้วจึงรีบบิดหางเหยี่ยวสลัดกระสุนเก่าทิ้ง แล้วล้วงเอากระสุนลงอาคมออกมายัดเข้ารังเพลิงแล้วตบด้วยลำกล้องกลับพร้อมยิงจากนั้นพรานหาญก็ยกปืนขึ้นร่ายคาถาสยบไพร ครั้นแล้วก็เหนี่ยวไกออกไป เพียงแค่สิ้นเสียงปืนเท่านั้นก็มีเสียงร้องของชายปริศนาดังขึ้นมาจากในราวป่าที่มืดครึ้ม พร้อมกันนั้นก็มีเสียงวิ่งกราวห่างออกไปเท่านั้นเองพรานหาญก็รู้ได้ว่าบุคคลหรือสิ่งใดก็ตามที่อ้างว่าเป็นเจ้าป่านั้นกำลังหนี
เฮ้ย เจ้าป่าหรือ คิดว่าจะแน่เจอกระสุนอาคมของข้าทีเดียว วิ่งสหางจุกตูดเชียว <laughs>
พรานหาญร้องตามเสียงวิ่งนั้นแต่เขาหารู้ไม่ว่ากระสุนอาคมที่ยิงออกไปเพื่อข่มอาถรรพ์ไพรนั้นมันไม่สามารถทำอะไรเจ้าป่าได้เลยที่เห็นนั้นเป็นเพียงการแสดงของเจ้าป่าให้เขาตายใจเท่านั้นเองหลังจากพรานหาญลั่นกระสุนอาคมออกไป บรรยากาศป่าก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม สายลมพัดเอื่อยๆมาเป็นระยะ จะมีก็เพียงแต่เสียงหมู่แมลงไพรเท่านั้น ที่นานเกือบครึ่งชั่วโมงจึงกลับมาร้องดังปกติเช่นเดิม พรานหารเอนตัวพิงคาคบไม้ด้วยความกระหยิ่มใจว่าตนสามารถสยบเจ้าป่าได้ พลางนึกฝันถึงเงินที่จะได้จากการขายเนื้อกระทิงแต่ทว่าระหว่างที่กำลังหลับฝันหวานพลันนั้นเสียงย่ำเท้าก็ดังขึ้นอีกครั้ง ซึ่งครั้งนี้มันเป็นจังหวะก้าวเดินของสัตว์สองเท้าหรือไม่ก็เป็นคนพรานหาลืมตาขึ้นด้วยอาการประหลาดใจปืนที่พาดไหล่อยู่ถูกลดลงมาในท่าเตรียมพร้อมอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นก็ค่อยๆลุกขึ้นชะเง้อมองหาเจ้าของฝีเท้า และภายใต้แสงจันทร์สีนวลนั้นพรานหารต้องตกใจทำหน้าฉงน เมื่อภาพที่อยู่ห่างออกไปภายใต้แสงจันทร์นั้นมันคือร่างของหญิงสาวที่ดูคุ้นตา ซึ่งเจ้าหล่อนกำลังอุ้มอะไรบางอย่างอยู่ และกำลังเดินตรงเข้ามาที่ห้างของพรานหาร ยิ่งร่างนั้นเดินเข้ามาใกล้เท่าไหร่ พรานหารยิ่งมั่นใจว่าหญิงสาวที่กำลังเข้ามานั้นเป็นคนที่ตนรู้จัก เมื่อหญิงสาวปริศนาเข้ามาจวนจะถึงห้างนั้น หล่อนก็หยุดพร้อมกับเอ่ยขึ้นว่า
พี่หาน ไอ้แดงลูกเราไม่สบาย ฉันมาตามพี่ ช่วยลงมาดูไอ้แดงลูกเราที
หญิงสาวนางนั้นว่าพรานหารได้ยินเช่นนั้นก็อุทานออกมาเบาๆด้วยอาการประหลาดใจ
ฮะคำนาง
คำนางที่ว่านี้เป็นเมียของพรานหารการที่เธอจะมาปรากฏตัวอยู่ตรงนี้ตรงนั้นมันเป็นไปไม่ได้เพราะระยะทางที่เข้ามามันไกลมากโขและคนทั่วไปก็ไม่รู้จักทางเข้ามาแน่ๆแม้กระทั่งตัวของเขาเองที่ก็ไม่อาจจะรู้จักเลยทำไมได้ตามเก้งตัวนั้นมาและแน่นอนว่าบุคคลที่อยู่ด้านล่างนั้นไม่น่าจะใช่เมียของตนเป็นแน่คิดได้เช่นนั้นพรานหารจึงยกปืนขึ้นเล็งไปที่ร่างของหญิงสาวที่อุ้มอะไรบางอย่างอยู่ครั้นแล้วก็เหนี่ยวไกออกไป กระสุนพุ่งเจาะร่างของหญิงสาวเข้าตรงช่องท้องจนทำให้หล่อนผงะหงายหลังล้ม พร้อมกับกรีดร้องออกมา บางสิ่งที่หล่อนอุ้มอยู่ในมือนั้นก็ร่วงลงสู่พื้นเช่นกัน
โอ้ย พี่หานยิงฉันทำไมจ๊ะ พี่หาน
หญิงสาวกุมแผลที่ท้องพร้อมกับคลานไปที่ห่อผ้า ซึ่งตอนนี้ภายในห่อผ้านั้นมีเสียงร้องจ้าของเด็กดังออกมา
พี่หาน พี่มันคนใจร้าย ยิงได้แม้กระทั่งลูกเมีย
หญิงสาวคว้าห่อผ้าที่มีร่างของเด็กน้อยขึ้นมาไว้ในอ้อมอกก่อนจะฟุบแน่นิ่งไป พรานหารเห็นเช่นนั้นก็รู้สึกเสียใจขึ้นมาในทันที ทั้งอาการสับสนก็เกิดขึ้นเช่นกัน เพราะตอนนี้ไม่รู้ว่าหญิงสาวนางนั้นจะเป็นอีกคำนางเมียของเขาจริงๆหรือไม่ แต่ก็นั่นละจิตใจมนุษย์นั้นมักจะเกิดความลังเลในตอนที่ตนเกิดอาการสับสนเสมอ ยิ่งสถานการณ์เช่นนี้แล้ว มันยิ่งสร้างความสับสนให้พรานหารซ้ำเสียงเด็กน้อยที่ร้องจ้าไม่ยอมหยุด ยิ่งทำให้เขากระวนกระวายใจเข้าไปทุกที
นี่หรือว่ามันจะเป็นคำนางจริงๆแล้ววะ
พรานหารพึมพำกับตัวเอง สายตาก็จับจ้องไปที่ร่างของหญิงสาวอย่างลังเลว่าจะมีอาการใดๆเคลื่อนไหวเกิดหลังจากนี้หรือไม่ แต่ผ่านไปนานก็ยังไม่มีการเคลื่อนไหวจากร่างที่ถูกยิงนั้นเกิดขึ้น จะมีก็แต่เพียงเสียงร้องจ้าของเด็กน้อยที่ร้องดังปานจะขาดใจ ส่งผลให้พรานหารฉุกคิดขึ้นมาว่าคนที่เขายิงนั้นอาจจะเป็นเมียของเขาแน่แล้ว จึงตัดสินใจลงจากห้างไปดูให้แน่ใจ เขารีบตวัดปืนขึ้นสะพายแล้วไต่ลงมาตามคาคบกระทั่งถึงพื้นดิน เมื่อลงถึงพื้นแล้วความระวังยังคงมีอยู่ ปืนประจำกายถูกกดลงมายกขึ้นประทับบ่า ไฟฉายเองก็ถูกจับขึ้นมาขนาบไว้ใต้ลำกล้อง โดยลำแสงนั้นถูกทอดไปจับที่ร่างของหญิงสาวที่นอนฟุบหน้าอยู่ที่พื้น พรานหารเดินย่างเข้าไปอย่างช้าๆ กระทั่งถึงร่างของหญิงสาว พลางใช้ปากกระบอกปืนนั้นสะกิดไปที่ร่างของหญิงสาว แต่เจ้าหล่อนนั้นมีอาการนิ่งไม่ขยับ
คำนาง คำนาง คำนางเอ้ย
พรานหารเอ่ยเรียกพลางเอื้อมมือไปเปิดห่อผ้าที่หล่อนกอดไว้เมื่อเปิดออกและไฟฉายส่องกระทบเท่านั้นพรานหารก็ต้องผงะหงายหลังด้วยอาการตกใจสุดขีดเพราะในห่อผ้านั้นแทนที่จะใช่เด็กหรือลูกของพรานหารมันกลับเป็นร่างของลิงสีดำที่มีใบหน้าประหลาดคล้ายกับคนแก่อายุสัก100 ปี
เอ้ย
พรานหารอุทานลั่นพร้อมกับผงะหงายหลังก้นจำเบ้าด้วยความตกใจกับสิ่งที่เจอร่างที่เห็นว่าเป็นคำนางค่อยๆผุดลุกขึ้นยืน ร่างของหล่อนนั้นค่อยๆแปลเปลี่ยนไปเป็นจากร่างผู้หญิงค่อยเปลี่ยนเป็นร่างผู้ชายที่ร่างกายมีลายสีเหลืองสลับดำขึ้นตามตัวดวงตาทั้งสองข้างนั้นเปลี่ยนเป็นสีอำพันมุมปากทั้งสองข้างนั้นมีเขี้ยวงอกออกมาหนับซ้ำร่างลิงประหลาดสีดำนั้นก็มุดออกมาจากห่อผ้าออกมายืนแยกเขี้ยวขู่อยู่ข้างๆเจ้าสมิงจำแลงตนนั้นพรานหารฉุกคิดขึ้นได้ในตอนนี้ก็สายไปเสียแล้วว่าตนนั้นถูกเล่ห์สมิงหลอกเข้าเสียแล้ว
เป็นยังไงล่ะไอ้ผานโชด ไม่มีใครสั่งสอนเองเลยหรือไง ว่ากลางค่ำกลางคืนอยู่ในป่าในดง ก็ห้ามมึงมาจากอ้าง
เจ้าสมิงตนนั้นเอ่ยขึ้นด้านฝ่ายเจ้าลิงประหลาดหน้าคนแก่นั้นก็แยกเขี้ยวหูเดินตรงเข้ามาหาพรานหาร
อย่าเข้ามานะมึง
พรานหารเอ่ยขึ้นพร้อมกับตวัดปืนเล็งไปที่ร่างเล็กๆร่างนั้นพางตวาดสำทับเข้าไปอีก
ถ้ามึงเข้ามากูจะยิงให้ตายด้วยกระสุนอาคมแน่ๆ
คำขู่นั้นไม่เป็นผลไอ้เจ้าลิงประหลาดยังคงเดินตรงเข้ามาพรานหารจึงเหนี่ยวไกยิงเข้าใส่ทันที เสียงปืนดังสนั่น กระสุนที่ลูกไปพุ่งเข้าอัดเต็มร่างของลิงสีดำนั้น ล้มกิ้งถอยไปหลายตลบแต่ทว่ากระสุนอาคมที่พรานหารนั้นมั่นใจหนักหนาว่าจะสามารถฆ่ามันลงได้กลับผิดถนัดเมื่อร่างของลิงประหลาดนั้นสามารถลุกขึ้นมายืนจังก้าได้เช่นเดิม
ไม่จริง
พรานหารอุทานออกมา เสียงหัวเราะเล็กแหลมดังออกมาจากปากของลิงประหลาด
ไอ้พรานโง่คิดหรือว่ากระสุนกระจอกของเองจะทำอะไรข้าได้
พรานหารได้ฟังเช่นนั้นก็รีบเข้าหักลำกล้องปืนเปลี่ยนกระสุนอาคมนัดใหม่ เข้ารังเพลิงครั้งด้วยอาการลนลานแต่เมื่อครั้นเปลี่ยนกระสุนเสร็จแล้วเงยหน้าขึ้นมามองร่างตัวประหลาดสองตนนั้นก็หายไปแล้วเขาจึงกราดไฟฉายส่งไปรอบๆด้วยความหวั่นใจเพราะไม่รู้ว่าปีศาจสองตัวนั้นจะเล่นไม้ไหนกับเขาอีกสองเท้าก็ถอยก้าวเดินตรงกลับขึ้นไปที่ไม้ขัดห้างเพื่อหวังจะปีนกลับขึ้นไปเนื่องจากการอยู่ข้างล่างเช่นนี้ไม่รู้ว่าอันตรายนั้นมีอะไรบ้างทั้งจากสัตว์และสิ่งลี้ลับที่มองไม่เห็นเมื่อถึงต้นไม้ที่ขัดห้างพรานหารกราดไฟฉายมองไปรอบๆจนแน่ใจแล้วว่าไม่มีตัวอะไรโผล่มาในจังหวะนั้นเขาจึงตวัดปืนขึ้นบ่าแล้วปีนต้นไม้ขึ้นห้างซึ่งในขณะที่ปีนขึ้นไปจวนจะถึงห้างนั้นใบหน้าของลิงผีตัวนั้นก็โผล่ออกมาประจันหน้าจากบนห้างในระยะแค่ไม่ถึงคืบจะเรียกว่าใบหน้าแทบจะชิดติดกันเลยก็ว่าได้นั่นทำให้พรานหารผวาตกใจร้องลั่นปล่อยมือจากขาคบไม้จนร่างล่วงลงสู่พื้น
เอ้ย
ความสูงเช่นนั้นส่งผลให้พรานหารที่ล่วงลงมาโดยไม่ได้ตั้งท่าส่งผลให้ขาทั้งสองข้างหักไป
โอ้โอ้
พรานหารร้องลั่นแต่ก็ต้องสะกดกั้นความเจ็บไว้ก่อนเพราะตอนนี้ไอ้ลิงผีประหลาดตัวนั้นกำลังไต่ลงมาจากห้างในท่ากลับหัวพร้อมทั้งตวัดลิ้นอันยาวเฟื้อยแกว่งไปมาอย่างน่าสยดสยองนั่นยังไม่ทำให้พรานหารผวาไม่พอเท่ากับเสียงคำรามหวีดร้องของอันน่าหวาดหวั่นของสิ่งหนึ่งสิ่งใดในราวป่าวินาทีต่อมาก็เป็นเสียงพูดของใครคนหนึ่งดังขึ้น
<laughs> เป็นยังไงล่ะไอ้พรานโชด บุกเข้ามาในถิ่นของข้ายังสำแดงอวดดี ดี ข้าจะให้เอ็งเป็นผีเฝ้าที่นี่ไปตลอดกาล
สิ้นเสียงนั้นร่างของเสือลายพาดกรขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นทางด้านหลังพร้อมกันนั้นก็กระโจนเข้ามาขย่ำฝังคมเขี้ยวเข้าก้านคอของพรานหาญโดยที่เขายังไม่ทันที่จะได้ตั้งตัวด้วยซ้ำ
ปล่อยข้าเถอะข้ายอมแล้วข้าขอโทษได้โปรดปล่อยข้า
พรานหาญร้องร่ำอ้อนวอนแต่ทว่าหาได้เป็นผลไม่เสือร้ายเจ้าของคมเขี้ยวนั้นยังคงกดกรามแน่นขึ้นเรื่อยๆสองมือของพรานหาญได้แต่ปัดป่ายไปมาในอากาศและพยายามใช้มืองัดปากของเสือร้ายให้ออกจากลำคอแต่ยิ่งดิ้นเท่าไหร่คมเขี้ยวยิ่งฝังกดลงแน่นขึ้นจนท้ายที่สุดเสียงดังกรอบ ก็ดังสนั่นตรงลำคอของพรานหาญ พร้อมกับร่างที่แน่นิ่งและสงบลงมันเกิดจากที่เสือตัวนั้นสะบัดหัวอย่างแรงส่งผลให้คอของพรานหาญหักเขาตายสนิทในภายใต้คมเขี้ยวของพยัคฆ์ร้ายตัวนั้นเมื่อเหยื่อของเสือร้ายตายลงป่ารอบๆด้านนั้นก็บังเกิดดวงตาสีแดงนับสิบสิบดวงขึ้นจากทั่วราวป่า นาทีต่อมาเท่านั้นร่างของลิงสีดำก็ปรากฏขึ้นหลายสิบร่างพร้อมกันนั้นมันก็พุ่งเข้ามารุมถึงฉีกกินร่างของพรานหาญ จนเหลือเพียงโครงกระดูกกระจายเกลื่อนไปทั่วบริเวณนั้น